สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะคะ มาถึงในช่วงของโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศ แล้วก็โต๊ะข่าวขอเมาส์กับมาร์คภัทริศ ณ นคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดีครับพี่ฝนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะครับจะพาไปฟังข่าวดีของนางแบบสาวมิแรนดาเคอร์
ค่ะ
วัย สามสิบสาม ปีนะครับที่ล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวดีออกมาครับว่าจะแต่งงานแล้วนะครับถูกสู่ขอแล้วจากนักธุรกิจหนุ่มอีแวนสปีเกิลวัย ยี่สิบหก ปีที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นักธุรกิจธรรมดาเพราะนี่เลยครับเป็นเจ้าของของแอปพลิเคชันชื่อดังบนโทรศัพท์มือถืออย่าง Snapchat นะครับ
อื ม
เป็นโปรแกรมถ่ายรูปชื่อดังนะครับ
อืม
โดยทั้งคู่ก็คบหากันมานานแล้ว แล้วก็เป็นที่ยอมรับของแฟนๆทั่วโลกว่า โอ้โห เหมาะสมกันมากจริงๆนะครับ โดยเธอก็ไม่พลาดโอกาสนี้ครับ มิแรนดาโพสต์รูปลง Instagram อวดแหวนเพชร
ค่ะ
ทำไมไม่
ค่ะ
ที่
โพสต์ใน Snapchat
ที่เขาให้ ไม่ เป็นภาพที่ถ่ายใน
<chuckles>
Snapchat แล้วก็โพสต์ลง Instagram นี่เป็นภาพสอง
อ๋อ
อ๋อ
คน Will you marry me นะฮะ ก็เป็นภาพที่แฟนๆเห็นแล้วก็ชื่นชมดีใจกันมากๆเลยนะครับ พูดถึงเรื่องแหวนเพชรกันไปแล้วเนี่ย วันนี้ผมขอจัดอันดับ เซเลบริตี้
ค่ะ
ต่างแดนที่ได้แหวนเพชรแหวนมั่นที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ เหรอคะ
สี่ อันดับ
โอ้โฮ
นะครับ สี่อันดับที่ได้แหวนใหญ่ที่สุดเริ่มที่คนนี้
โอ๊ยทำให้ผู้หญิงตาร้อนเลย
นะครับเดวิดเบคแฮมกับวิกตอเรียเบคแฮมนะครับแต่งงานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับตอนนั้นเดวิดให้แหวนเพชรไปเพียงแค่ สาม กะรัตแต่ว่าเขาไม่ได้ให้แค่นั้น
อืม
แต่งงานแต่งไปแต่งมาเขาให้มาถึง สิบสาม วงเลยทีเดียวครับ
โอ
อืม ครบรอบวัน
โดย้
้
วันแต่งหรือเปล่า
วงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ใช่ครบรอบวันแต่งได้ถึง สิบห้า กะรัตเลยทีเดียว
โอ้โฮ
ส่วนท่านนี้นะครับ
โอ้โฮ
เจ้าหญิงเคทแห่งสหราชอาณาจักรพระองค์ท่านได้รับประทานแหวนจากเจ้าชายวิลเลียมส์นะครับเป็นอันดับที่ สาม เพราะว่าใหญ่มากคือใหญ่ สิบเจ็ด กะรัตเป็น blue sapphire แล้วก็มีเพชรเม็ดเบิ่มๆรอบๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
แหวนวงนี้ความมูลค่าไม่ได้อยู่ที่ราคาอยู่ที่จิตใจ
อืม
เพราะว่าเป็นแหวนที่เจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยท่านสร้างขึ้น
อืม
เมื่อสามสิบห้า
อืม
ปีก่อนนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์ที่จะมีแหวนเพชรวงใหญ่ๆ เพราะนี่ Paris Hilton ทายาทของเจ้าของโรงแรมฮิลตันทั่วโลกเนี่ยนะครับ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว
แต่งงานกับเศรษฐีครับ Paris Artist นะครับเขาซื้อแหวนเพชรขนาด ยี่สิบสี่ กะรัตให้เธอในการมั่นหมายราคา
ค่ะ
สี่จุดเจ็ด
เนาะ
ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใหญ่กว่านิ้วโป้ง <chuckles>
น้อยน้อยไปหรือเปล่า <chuckles>
ใหญ่กว่านิ้วโป้งใช่ แต่ถึงจะใหญ่ขนาดนี้คบกันแค่ สี่ เดือนแล้วหย่าครับ
เออ
เอามาให้เราก็ได้นะ แต่ตำแหน่งที่สุดแห่งแหวนเพชรอันใหญ่โตเนี่ยนะครับ ต้องมอบให้คนนี้นักร้องสุดเซ็กซี่มารายแครีนะครับ เธอแต่งงานครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
เมื่อปี สองพันแปด กับสามีเก่านิกแคนนอน ตอนนั้นนิกให้แหวนเพชรไป
อา
สิบเจ็ด กะรัต
โอ้โ
ค่ะ
เธอพบรักครั้งใหม่จ้า
ฮ
เมื่อมกราคมปี สองพันสิบหก เธอพบรักใหม่
เท่าไรพูดมา
คนนี้เนี่ยเป็นเศรษฐีออสเตรเลียนะ
อืม
แล้วก็ออกแบบเพชรของวิลเฟรโดโรซาริโอให้ใหญ่ถึง สามสิบห้ากะรัต
อื
ใหญ่กว่าแฟนคนเก่าอีกหนึ่งเท่าตัว
ม ค่ะ
อา
ฮะ
เขา bluff กันหรือเปล่า
แน่นอน
เนี่ย <laughs>
<chuckles>
<laughs> ใหญ่กว่าแฟนคนเก่าหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียว
อย่างงี้ผู้หญิงชอบนะ
ใช่ไหมพี่แหม่มอยากได้แบบ
บลัฟกันแบบนี้เนาะ
เออ bluff กันแบบนี้ชอบนะ
สักสี่สิบห้าสิบกะรัต เดี๋ยวผมไปเก็บหินข้างช่องมาให้พี่
ไม่หรอก พี่ต้องการรักแท้ก็พอ
นี่ อาถามพี่
ต้องการรักแท้
ถามพี่ พี่ต้องการรักแท้ที่มาพร้อมกับ สามสิบห้า กะรัต <laughs>
นะครับ ก็เป็นอันดับของเซเลบริตี้ต่างแดนที่มีแหวนมั่นใหญ่ ๆ ที่เอามาฝากคุณผู้
ค่ะ
อา
ชมกัน
ค่ะ